ล่าสุดเนี่ยทางทิพยประกันภัยก็เพิ่งจะพาคณะเนี่ยไปร่วมงานบุญกันมานะ
อืม
อืม
ครับซึ่งผมเข้าใจเลยนะครับว่าทีมงานทำไมถึงให้ผมอ่านข่าวนี้
ทำไมฮะ
งานบุญเนี่ยครับ
อ
อ๋อเป็นงานวัดงานบุญ
ื ม
ใช่ครับ
อื
เหมาะกับคน
ก็จะเหมาะ
ม
ใจบุญอย่างคุณ
มากๆครับ
เออ
อืม
<laughs> ทำไมดูทำเสียงไม่ค่อยเห็นด้วยอะไรอย่างนี้
ค่ะ
คือเวลาคุณเอกไปวัดตรงไปที่กุฏิเจ้าอาวาสเลย
เลยอะ
ไปทำอะไรคะ
ทำไมครับ
ไปขอของขลังของดี
อ
ถูกต้องโอ้ยใจแป้วเลยเวลาคุณพูดมาแบบนี้นะฮะ
ื ม
<laughs>
งานนี้ครับมีชื่อว่าพลังบุญทิพยะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็คือทิพยประกันภัยเนี่ยนะครับก็พาคณะเนี่ยเดินทางกันไปนะจะเป็นวัดนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์
อืม
นะครับซึ่งต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นวัดที่ชาวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะครับให้ความเคารพแล้วก็นับถือมากๆนั่นก็คือวัดศรีอุทุมพรนะครับหรือหลายๆคนเนี่ยจะรู้จักกันในนามของวัดหลวงพ่อจ้อย
อืม
นะครับหรือว่าวัดวังเดือนะที่นั่นเนี่ยเราก็จะรู้จักกันในนามทั้ง3ชื่อนี้เลยอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าในคณะบุญในวันนั้นก็ได้บุญกันไปเต็มๆเพราะว่าไปทั้งถวายสังฆทาน
อืม
ครับ
นะครับไปสวดมนต์นะครับแล้วก็ทำพิธีทางพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับกัน วันหลังนะครับในครั้งต่อไปโอกาสต่อไปถ้าหากทางทิพยประกันภัยมีงานบุญแบบนี้เราก็จะนำมาฝากกันแล้วก็มาบอกเล่าถึงกันแบบนี้อีกแน่นอน
อ๋อแหมนึกว่าคุณบอกว่าวันหลังทิพยประกันภัยมีงานบุญแบบนี้
อืม
ผมไป
เชิญคุณเอกไปด้วย
คือสามารถที่จะโทรเข้ามาติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอย่างไร
จังหวัดไหนใช่ไหม
จังหวัดไหนที่ไหนไกลแค่ไหนสำหรับผู้ที่มีจิตใจขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างเรา
พร้อมเสมอ พร้อมเสมอใช่ไหมคะ
พร้อมพร้อมเสมอ
เงียบๆนี่คืออะไร
พร้อมไปกราบเจ้าอาวาส
อ๋ออ๋อ
แล้วผมนี่เป็นคนใจบุญผมบอกเลย
อ่าอ่า
ล่าสุดก็สร้างกุฏิให้พระเช่าไป
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
เดี๋ยวได้เหรออย่างนี้ได้เหรอ
ได้เหรอ
เอาเหรอเอาไม่ได้ละอ๋อโอเค
มันไม่ได้นะไม่ได้นะคุณเอกนะ
ต้องสร้างให้ด้วยการอนุโมทนาบุญทำบุญแบบ
เออ
อืม
จริงใจใช่ไหม จะไปให้เช่าอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ค่ะใช่